ครับ เนี่ยขออนุญาตไม่ได้หลังจากเราเดินทางกลับมาถึงบ้านแล้วพี่น้องก็ หลังแต่วันที่24ครับอาจารย์เพชรกลับมาวันที่26ก็ นี่ก็มา ทำกับข้าวคือเก่าพี่น้อง อันนี้ก็มาส้มตำกุ้งนะครับ พี่น้องนี่ครับนี่ ครับ นี่ก็กุ้งครับ ก็เดินทางถึงบ้านอย่างปลอดภัยตอนที่เดินทางมาก็ไม่ได้ถ่ายให้พี่น้อง FC ได้ดูได้ ชมนะครับ เพราะว่า มันไม่ปลอดภัยกับอาจารย์เพชรนะครับ พี่น้องพูดง่ายๆนะครับก็มาถึงบ้านก็ถ่ายให้พี่น้อง FC ได้ชมนะครับ ลูกสาวนะ นั่นลูกสาว
สวัสดีค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวมาเจอตำกันครับพี่น้อง เดี๋ยวพาไปดูเครื่องปรุงว่ามีอะไรบ้างพี่น้อง มา ใส่น้ำปลาแดกพี่น้องเอ๋ย น้ำปลาร้าครับ
กี่ซ้อนคะ
2 ช้อน พูน
อย่างนั้นต้องเรียกว่า2 ช้อนครึ่ง
นัวเข้าไปครับ
นี่คนตำนะคะ
ต่อไปก็ใส่กุ้งมาเลย
จุ่งน้ำจุ่ง นี่กำลังใจ เห็นไหม
นี่
กำลังใจของเรา
ใส่กุ้งมาเลยครับ
คนไทย ให้เหมียวกิน อาจจะ ใส่กี่ตัวเด้อ จุบ จุบ
ใส่ไปเลย
หมดเลยเหรอ
ไม่ทีใส่ที่พอปอก
อ๋อที่บอกไว้ เต็ม
นี่ครับนัวเข้าไป
นี่คือคนตาม
เราชิมดูก่อนว่าได้ยังพี่น้อง
เอาซะหิวเลย
โอเค
หิวโอ้ยหิวละเรื่องหิว แล้วก็จะปยาปอกๆลงไปพ่อตามให้หนูด้วยสิ บอกนะว่ากินรวมกันอะ โอ้โหแล้วพ่อตำเผ็ดปะนั่น
ไม่เผ็ด
ไม่เชื่อ พ่อชอบตำเผ็ด
ชิมดู
ไอชิม
พอใส่แค่5 เม็ดเอง
โอ้โหตาย
ได้ไหม
ได้
ได้ไหม
อร่อย
ถ้าได้แล้วก็จะไม่ตำก็จะ นะพี่น้อง
อร่อยอร่อยชิมแล้ว
ชิมไหม
เอาซิมอีกแล้วเหรอ
ชิมไหมพี่น้อง ว่ารสชาติเป็นปือบาง
เงี่ยมเข้าปาก แบ่งค่อยด้วยเซ ไม่แบ่งค่อยเลย นี่นะคะชิมด้วย
โรยเร็วโรยเร็ว โอเค มา
ลองลุกได้ทำไม นี่คือถาด
ไอ้กู
ต้ม
แดกถาดเลย
ไม่เผ็ด โอ้ว้าว ในกล้องกับของจริงมันจะไม่เหมือนกันทุกคน เสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วจ้ะ
เอากุ้งตกแต่ง แปะ ปิ้ว เวอร์กุ้งจะบินแล้วทุกคน อาจิ๊บ
อ่ะ
เพชร เพชรลามอย่าพูด
ใช้จานเยอะแล้วไม่สงสารคนล้างเลยเหรอ ไปไหนนั่น อ๋อล้างครก เราจะมาแอบซิมกันนะ กำลังใจนะคะ เดี๋ยวทำยีเองครับ ไม่ต้องเดี๋ยวหนูล้างเอง ปวดต้องห้างเดี๋ยวค่อยห้างเอง
ก็จะใส่อันนี้ มา
อย่าโยน เสร็จยัง
นะพี่น้องเดี๋ยวตอนกินค่อยมาเจอกันครับโอเคครับ
โอเคกดตัวไหน
นะ หลังจากเราทำส้มตำเสร็จแล้วมากินกันครับพี่น้องนี่ น้ำจีน ตำส้มตำใส่กุ้งนะครับพี่น้องตักมาลูกสาวก็กลับมาแล้ว นั่น นี่ครับ อันนั้น มีน้องๆมาด้วยครับพี่น้องนั่น อันนั้นแม่พารวยแล้วแม่สาวสวยอันนั้นพารวย อันนี้ นี่ป้ามาในนี่สองสี
ก็สาวสวย
มันชื่อสามสีก็ใช่
สามสวย
นี่ครับ
สามสวย
สาว อร่อยไหม
อร่อย
ผักพี่น้อง เนาะ มาเด้อครับ กินด้วยกันด้วยครับผม น้องก็มาด้วย น้องๆก็มาด้วยครับผม ลูกสาว อร่อยไหม
อร่อย
มา กินกุ้งกันนะพี่น้อง มาเด้อ ผัก หมู
ข้าวสุกแล้วละแพร
อืม ดูบ้าก่อน
แม่ถามหนู
ถูกแล้ว
ถั่ว
ไป
อันนี้เขาเรียกถั่วอะไรพี่น้องถั่วไร่หรือเปล่า
ไปที่ไทย
โอเคครับหลังจากกินข้าวก็ ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะพี่น้องนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe จันเพชรด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อชมคลิปใหม่ครับโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ไปสวัสดี FC แล้วลูก